สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่ป้าน้าอาทางบ้านทุกผู้ทุกคนกันด้วยนะครับ ประจำช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็กลับมาพบกันเป็นประจำเช่นเคยในทุกวันนะครับ กับผมแอดมินรุตสิทธิคนจนคนนี้คนเดิมนะครับ ซึ่งล่าสุดในวันนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงบ่ายบ่ายๆเย็นๆนะครับ ก็มีปริมาณของฝนเริ่มก่อตัวนะครับ แล้วก็มีฝนตกแช่ในบางพื้นที่ในส่วนของบริเวณทางภาคเหนือนะครับ เมื่อกี้นี้แอดมินก็ไปเช็คมาแล้วนะครับ บริเวณทางภาคเหนือในบางพื้นที่นะครับ ก็มีโอกาสเจอฝนตกตกแช่แถวทางเชียงใหม่ แถวทางจังหวัดพะเยาหรือทางจังหวัดลำปางทางตอนบนนะครับ ก็มีฝนตกแช่นะครับ แล้วก็ในวันนี้เริ่มมีกลุ่มฝนครับก่อตัวในบางแห่งนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามลักษณะสภาพอากาศกันนะครับ และจากเรดาร์ที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมและก็รับฟังอยู่ขณะนี้นี่คือเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ก็ได้บ่งชี้ว่าในพื้นที่ของบริเวณทางภาคตะวันออกนะครับ เริ่มมีกลุ่มฝนนะครับก่อตัวก็ฉะนั้นหมายความว่าในช่วงบ่ายถึงเย็นวันนี้ จับตาปริมาณของฝนที่กำลังจะเพิ่มขึ้น จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง จะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ยังคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องครับ ซึ่งแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมและก็รับฟังแอดมินขอคนละหนึ่งกำลังใจครับ หากว่าฟังคลิปนี้แล้วเห็นนะมีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง แล้วก็กดเลยทั้งหมด ถ้าหากว่ากดกันแล้วก็ขอขอบพระคุณครับ มารับชมแล้วก็รับฟังกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่อานะอาทางบ้านทุกผู้ทุกคนนะครับกับสวัสดีประจำช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมกันด้วยนะครับ กราบขอบพระคุณแฟนข่าว เอฟ ซี ของแอดมินรุตสิทธิคนจนทุกท่านที่เข้ามาร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ว่าเป็นเช่นไรกันแล้วในวันนี้ขอบคุณครับ คาดการณ์ลักษณะสภาพอากาศในช่วงตั้งแต่วันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมถึง ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภาพอากาศจะมีความแปรปรวน เนื่องจากว่ายังคงมีมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ได้แผ่เสริมลงมาอีกระลอกทางด้านภาคอีสาน มวลอากาศเย็นนะครับ ยังคงมาเป็นระยะระยะในช่วงของฤดูร้อนในประเทศไทยของบ้านเรานะครับ ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำยังคงปกคลุมอยู่ในพื้นที่บริเวณทางภาคเหนือ เกิดการปะทะกันของมวลอากาศเย็นและร้อน ทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณทางช่วงภาคกลาง ทางภาคตะวันออกกทมปริมณฑล และบริเวณทางช่วงภาคใต้ตอนบน ในวันนี้ สิบเจ็ด มีนาคมยังคงเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ยังคงต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน และก็ลมกระโชกแรง หลังจากนั้น ในประเทศไทยช่วงทางตอนบนจะมีอากาศเย็นตัวลงถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จะทำให้รู้สึกถึงอากาศเย็นแบบว่าวูบวูบวูบวาบนะครับ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เพราะเดิมก็มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะครับ โดยเฉพาะ พ่อแม่พี่น้องที่อาศัยในช่วงทางภาคอีสาน ช่วงทางตอนบนนะครับ จะลดลงมากกว่าภาคอื่นๆ ประมาณ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส จะมีลมค่อนข้างแรงปริมาณของฝนจะน้อยลง แต่ยังเกิดฝนได้ในบางพื้นที่ ในบริเวณทางภาคใต้แล้วก็ทางทะเลอันดามันกลางวันพอจะคลายร้อนลงได้บ้างนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ยังคงต้องดูแลรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะเด็กเล็กผู้สูงอายุและก็ผู้ป่วยติดเตียง อากาศแห้งลมแรงระวังอัคคีภัยครับ จากนั้นเรามาอัปเดตลักษณะอากาศนะครับ ประจำช่วงบ่ายของวันนี้นะครับ พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนได้แผ่ลงมาปกคลุม ถึงบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนแล้ว คาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือทางภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑลทางภาคตะวันออกในวันนี้นะครับ ซึ่งในขณะที่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยช่วงทางตอนบน มีสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง มีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บ้างในบางพื้นที่ หลังจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส โดยมีลมแรงในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่อาศัยในพื้นที่บริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านในพื้นที่บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรืออยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนะครับ ส่วนเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับไม้ผลและเตรียมการป้องกัน ระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรและก็สัตว์เลี้ยงรวมทั้งดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงไว้ด้วย สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนนะครับตกหนักเกิดขึ้นในบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทางอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นโดยทางช่วงอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ประชาชน ในพื้นที่บริเวณทางภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักสำหรับชาวเรือในบริเวณทางอ่าวไทยควรหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทางอ่าวไทยช่วงทางตอนล่างควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและก็เวลาดังกล่าวสภาวะอากาศที่มีผลต่อการสะสมฝุ่นละอองในระยะนี้การสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันในพื้นที่บริเวณทางประเทศไทยช่วงทางตอนบนอยู่ในเกณฑ์ดีถึงปานกลางเนื่องจากว่ามีปริมาณของฝนที่ตกลงมาแล้วและลมที่พัดปกคลุมมีกำลังแรงขึ้นส่วนภาคเหนือยังอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงค่อนข้างมากเนื่องจากลมที่พัดปกคลุมยังคงมีกำลังค่อนข้างอ่อนครับภาคเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปโดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงแล้วก็ลูกเห็บตกบางแห่งส่วนมากเน้นทางจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายพะเยาลำพูนลำปางจังหวัดแพร่จังหวัดน่านกำแพงเพชรสุโขทัยและบริเวณจังหวัดตาก อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส กับจะมีลมค่อนข้างแรงเกิดขึ้น โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิและทางนครราชสีมาอุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในส่วนของทางภาคกลางจะมีอากาศค่อนข้างร้อนโดยทั่วไป โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ครับ กับจะมีลมกระโชกค่อนข้างแรงและก็จะมีฝนนะครับ เน้นทางจังหวัดอุทัยธานีทางสุพรรณบุรีทางกาญจนบุรีทางราชบุรีนครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงได้ในบางแห่งนะครับ ส่วนมากจะเน้นทางจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดหลังจากนั้นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ทางภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ลมกระโชกแรง แล้วก็ฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ เน้นทางเพชรบุรีและทางประจวบคีรีขันธ์นะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส และสูงสุด ส สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ส่วนมากเน้นทางจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตและจังหวัดกระบี่ครับอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรกรุงเทพและปริมณฑลจะมีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่กับจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งหลังจากนั้นอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสลมใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นแอดมินขออนุญาตพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเช็คเรดาร์สภาพอากาศปริมาณของฝนสดนะครับจากแบบจำลองกันนะครับซึ่งล่าสุดกลุ่มฝนในวันนี้ก็เป็นไปดังตามคาดครับ ฝนเริ่มก่อตัวแล้วก็เริ่มมีฝนตกเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงๆบ่ายๆของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับเริ่มกันที่บริเวณทางภาคเหนือนะครับยังคงมีฝนตกแช่อยู่ในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับแถวบริเวณแถวทางพร้าวแถวทางบ้านล้อมนะครับแถวบริเวณทางป่าคานะครับแล้วก็อีกหลายพื้นที่แถวทางพาน แถวทางบ้านป่าแดดนะครับทางแม่ใจแถวทางเทิงทางเชียงคำพญาเมงรายนะครับมีกลุ่มฝนนะครับฝนตกแช่บางพื้นที่มีฝนตกหนักนะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่แนวปะทะอากาศเกิดขึ้นเพราะว่ามวลเย็นนะครับก็ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับส่งผลทำให้ปริมาณของความร้อนแล้วก็ความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่แถวทางตามโซนภาคเหนือนะครับก็ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแถวนี้นะครับแถวบริเวณทางอ่า โป่งนกนะครับแถวทางแม่สลวยแถวทางเชียงดาวแถวทางพร้าวได้นะครับเป็นฝนลักษณะกลุ่มตกกระจายตัวนะครับก็คือในช่วงทางเชียงใหม่ทางจังหวัดลำพูนตอนบนนะครับประมาณนั้นทางอ่าลำปางแพร่แล้วก็จังหวัดพะเยานะครับ ก็มีกลุ่มฝนเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับ แล้วก็ทางช่วงล้อมแรดนะครับจากนั้นเรามาดูทางโซนตอนล่างของภาคเหนือนะครับแถวทางนครไทยนะครับทางช่วงหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับก็มีการกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่แต่โดยภาพรวมกลุ่มฝนก็ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนบริเวณทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับกลุ่มฝนในวันนี้น้อยกว่าเมื่อวานนะครับแต่ยังคงมีตก ก่อตัวเกิดขึ้นในบางแห่งนะครับเช่นในช่วงทางขอนแก่นก็มีในบางตำบลในบางอำเภอนะครับทางกาฬสินธุ์แล้วก็แถวทางจังหวัดอุดรทางหนองคายนะครับก็มีก่อตัวแล้วก็ตกในบางพื้นที่แถวทางชัยภูมินะครับก็มีนะครับแถวทางกุดชุมแสง แถวทางท่านางแมวแถวทางพลนะครับก็มีฝนตกเกิดขึ้นนะครับซึ่ง เอฟ ซี บางท่านก็เข้ามารายงานสภาพอากาศบอกว่าที่อำเภอที่จังหวัดของตนตกหนักด้วยเป็นส่วนใหญ่แต่แปลก ในหมู่บ้านของตนไม่ตกใช่ครับนี่คือลักษณะสภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะครับคือพายุฤดูร้อนนะครับจะไม่ใช่ฝนแบบตกเรียงเป็นหน้ากระดานนะครับจะไม่ตกแบบปูพรมนะครับจะตกเป็นเพียงแค่บางจุดแล้วก็จะหนักเป็นบางพื้นที่เท่านั้นนะครับ จากนั้นเราไปต่อกันในช่วงแถวบริเวณทางภาคกลางนะครับทางภาคกลางก็มีกลุ่มฝนตกกระจายตัวโดยเฉพาะทางภาคกลางด้านตะวันออกที่ติดกับทางโคราชนะครับซึ่งวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาก็เน้นย้ำช่วงอ่าขอนแก่นชัยภูมิโคราชนะครับว่าจะมีฝนนะครับและนี่ก็คือพื้นที่บริเวณดังกล่าวที่มีแถวทางบำเหน็จนรงค์นะครับแถวทางมะขามป้อมลำนารายนะครับแล้วก็แถวทางวังม่วงทางมวกเหล็กนะครับทางปากช่องนะครับแล้วก็แถวพระพุทธบาทนะครับก็มีกลุ่มฝนตกในพื้นที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นปริมาณของฝนตกเล็กน้อยถึงฝนตกหนักปานกลางนะครับตามโซน กรุงเทพนะครับแถวทางเสาธงหินนะครับก็มีฝนตกเกิดขึ้นแล้วแถวทางนนทบุรีนะครับแล้วก็แถวทางศรีประจันกลุ่มฝนกำลังก่อตัวนะครับทางศรีประจันแล้วก็มีการตกกระจายตัววันนี้ ร้อยละสิบของพื้นที่ก่อนนะครับในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับทางภาคตะวันออกนะครับมีด้วยกันอยู่สองจุดนะครับก็คือจุดแรกจะอยู่ตามโซนแถวพัทยานะครับแล้วก็แถวทางสัตหีบ เป็นฝนนะครับ ตกเล็กน้อยถึงฝนตกปานกลางนะครับแล้วก็กลุ่มฝนนะครับอาอาจจะเป็นฟ้าครึ้มนะครับแถวทางแกลง ในบางพื้นที่ทางชุมแสงทางจังหวัดระยองนะครับ แล้วก็ตั้งแต่ทางขลุงนะครับทางขลุงลงมาจังหวัดตราดมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับเพราะว่ามีกลุ่มเมฆค่อนข้างหนานะครับจากทางอ่าวไทยเนี่ยขึ้นมาขึ้นฝั่งมาถล่มในพื้นที่บริเวณดังกล่าวนะครับก็จะส่งผลทำให้มีฝนตกแช่ได้นะครับวันนี้จนถึงค่ำแล้วก็ต้องรอลุ้นในช่วง ดึกๆของวันนี้ว่าจะมีวี่แววว่าจะหยุดหรือเปล่านะครับในส่วนของทางจังหวัดจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดนะครับยังคงต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเดินเรือในบริเวณทางช่วงอ่าวไทยยังคงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าในบางพื้นที่ก็มีฝนนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็ให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองนะครับสำหรับในส่วนของบริเวณทางภาคใต้ในวันนี้ กลุ่มฝนนะครับก็มีการกระจายตัวเป็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวมานะครับเคลื่อนตัวมาด้วยกำลังที่ไม่ถึงกับไวเท่าไหร่ไม่ถึงกับแรงเท่าไหร่นะครับก็ยังคงปกคลุมอยู่ในบางพื้นที่ของทางจังหวัดชุมพรนะครับเป็นปริมาณของฝนเล็กน้อยทางสุราษฎร์ธานี ทางพังงาก็มีโอกาสนะครับทางจังหวัดกระบี่เล็กน้อยนะครับแล้วก็ทางจังหวัดตรังย่านตาขาวนะครับประมาณนั้นแล้วก็ในส่วนของทางภาคใต้ช่วงทางตอนล่างวันนี้ ยังไม่มีกลุ่มฝนก่อตัวนะครับซึ่งในทุกๆวันก็จะมีกลุ่มฝน เป็นปริมาณของตกกระจายตัวแล้วก็ค่อนข้างมากนะครับวันนี้ปริมาณของฝนลดลงในส่วนของทางภาคใต้ช่วงทางตอนล่างนะครับจากนั้นเรามาเช็คพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับเป็นแผนภาพพื้นที่เสี่ยงภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาในพื้นที่เสี่ยงปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแล้วก็ในวันนี้จะเป็นพื้นที่สีเหลืองทั้งหมดนะครับไม่มีพื้นที่สีแดงที่ต้องจับตาแล้วก็เฝ้าระวังนะครับประจำช่วงวันที่สิบเจ็ดนะครับพื้นที่สีเหลืองในวันนี้นะครับคือบริเวณทางจังหวัดเชียงใหม่ทางลำพูนลำปางจังหวัดแพร่ที่ต้องคอยเฝ้าระวังนะครับทางสุโขทัยจังหวัดตากทางกำแพงเพชรทางจังหวัดอุทัยธานีบริเวณทางจังหวัดสุพรรณบุรีทางกาญจนบุรีทางราชบุรีนะครับตามโซนกรุงเทพ นนทบุรีทางประทุมธานีนครปฐมทางสมุทรปราการสมุทรสาครแล้วก็ทางสมุทรสงครามภาคตะวันออกจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนบริเวณทางภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีและทางประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือพื้นที่เสี่ยงภัยประจำวันที่สิบเจ็ดมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับจากนั้นถ้าเรามาดูในส่วนของคาดการณ์ฝนจากโมเดลนะครับจากแบบจำลองกันบ้างอัปเดตล่าสุดช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันจันทร์ที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นนะว่า แบบจำลองก็ให้ว่าลักษณะสภาพอากาศในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ยังคงมีฝนตกกระจายตัวแต่ต้องเน้นย้ำว่าเป็นปริมาณของฝนที่ค่อนข้างน้อยกว่าเมื่อวานนะครับแล้วก็ไม่ใช่ทางภาคอีสานด้วยนะครับส่วนใหญ่จะไปปกคลุมแล้วก็เน้นทางภาคเหนือนะครับทางภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็เน้นทางภาคกลางช่วงทางตอนล่างๆกรุงเทพปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมแถวทางสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนะครับทางราชบุรีทางกาญจนบุรีทางสุพรรณแล้วก็รวมถึงทางชัยนาทอุทัยธานีนะครับจะเน้นในพื้นที่แล้วก็ทางภาคตะวันออกนะครับเราเน้นปริมาณของฝนตกหนักคือจันทบุรีจังหวัดตราดนะครับในช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้ตามที่โมเดลอัปเดตนะครับเดี๋ยวเรามาดูปริมาณของหยาดน้ำฟ้ากันนะครับจากการอัปเดตล่าสุดจันทบุรีนะครับอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง ก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยนะครับทางขลุงนะครับ สามจุดหก เริ่มแรงแล้วนะครับพอเราเคลื่อนตัวลงมาแถวบริเวณทางจังหวัดตราดโอ้โห หกจุดแปด มิลลิเมตรนะครับเสี่ยงฝนตกหนักฝนถล่มตกชุกตกแช่ตั้งแต่ช่วงเย็นถึงค่ำวันนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็บริเวณทางภาคใต้ก็มีโอกาสเจอฝนตกเล็กน้อยแล้วก็ฝนตกแช่ในบางพื้นที่แถวทางเพชรบุรีนะครับแถวทางชะอำหัวหินโพงเข้แถวทางปรานบุรีทางกุยบุรีทางประจวบทางทับสแก แล้วก็แถวทาง บางสะพานน้อยนะครับทางหมาบอมฤตทางท่าแซะชุมพรนะครับแถวทางดอนสวานะครับแล้วก็แถวทางหลังสวนท่าชนะคุระบุรีนะครับทางสุราษฎร์ทางดอนศักดิ์ศรีชนนาสารพนมนะครับทางกระปงแถวทางพังงาท้ายเหมืองเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ผาแสง แล้วก็ในช่วงแถวทางภูเก็ตก็อาจจะเป็นฟ้าครึ้มๆนะครับในช่วงเวลาที่เรากำลังดูกันอยู่ก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองนะครับส่วนทางภาคใต้นะครับตั้งแต่ ทางนครศรีธรรมราชลงไปนะครับปริมาณของฝนถือว่าโอกาสเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากนะครับในวันนี้ปริมาณความชื้นค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากนะครับ จากนั้นพอเราเคลื่อนไปดูต่อในช่วงดึกๆนะครับปริมาณของฝนในบริเวณทางประเทศไทยก็จะลดลงแต่จะมีเส้นของไอโซบาร์ กำลังเคลื่อนตัวลงมานะครับนี่คือมวลอากาศเย็นหรือบริเวณความกดอากาศสูงจากจีนนะครับก็จะเข้ามาปกคลุมในช่วงดึกๆของวันนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมาด้วยกำลังถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะครับในช่วงเวลาตีห้าของวันอังคารที่สิบแปดมีนาคมนะครับก็ถูกปกคลุมด้วยเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสิบหก นะครับอุณหภูมิลดลงนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสนะครับก็ส่งผลทำให้อากาศเปลี่ยนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนในพื้นที่ของบริเวณทางภาคเหนือนะครับทางภาคกลางทางภาคตะวันออกแล้วก็ในช่วงของทางภาคใต้ตอนบนเพชรบุรีทางประจวบนะครับก็ไม่ถึงกับร้อนไม่ถึงกับหนาวนะครับเป็นอากาศค่อนข้างนิ่งๆนะครับเกิดขึ้นในพื้นที่บริเวณดังกล่าวแล้วกลับมาดูในเรื่องของฝนฟ้านะครับปริมาณของกลุ่มฝนนะครับในช่วงเช้ามืด ในส่วนของทางประเทศไทยช่วงทางตอนบนไม่ค่อยมีนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่วางแผนจะออกมากรีดยางในช่วงเช้ามืดของวันอังคารที่สิบแปดมีนาคมนะครับก็มีโอกาสค่อนข้างน้อยถึงน้อยมากที่จะเจอฝนนะครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่เหมาะกับการออกมากรีดยางนะครับ แล้วก็ ยกเว้นในส่วนของทางภาคใต้ในฝั่งของด้านตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะครับตั้งแต่แถวทางหัวหินชะอำลงมาทางประจวบทับสแกนะครับก็มีโอกาสเจอฝนเล็กน้อยนะครับทางบางสะพานน้อยทางชุมพรลงมาถึงทางหลังสวนแล้วก็ถึงบริเวณทางช่วงอ่าสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีโอกาสเจอฝนเพราะว่าในบริเวณทางช่วงอ่าวไทยนะครับในทะเล มีกลุ่มฝนขนาดใหญ่ก่อตัวแล้วก็ตกนะครับพี่น้องชาวเดินเรือชาวประมงต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเพราะว่าคลื่นลมก็มีกำลังแรงขึ้นนะครับคลื่นสูง จากนั้นนะครับเราเคลื่อนไปดูต่อนะครับในช่วงเวลาเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะครับพอตกในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกากลุ่มฝนก็เริ่มก่อตัวนะครับแต่ว่าถ้าเปรียบกับช่วงเมื่อวันที่ สิบห้า สิบหก ที่ผ่านมาก็ถือว่าฝนค่อนข้างน้อยในในส่วนของวันอังคารที่ สิบแปด นะครับแล้วก็ฝนเนี่ยก็พอมีอยู่แค่ทางภาคเหนือทางภาคกลางด้านตะวันตกส่วนทางภาคอีสานฝนไม่มีนะครับภาคอีสานภาคกลางด้านตะวันออกฝนไม่มีนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกก็ดูเหมือนว่าฝนจะน้อยลงนะครับฝนจะไปเพิ่มขึ้นแล้วก็เป็นปริมาณของฝนเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นคือทางภาคเหนือทางภาคกลางด้านตะวันตกแล้วก็ทางภาคใต้กระจายตัวเป็นปริมาณของฝนส่วนใหญ่นะครับนี่คือสภาพอากาศโดยรวมๆคร่าวๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะครับถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงเช่นไรเดี๋ยวแอดมินจะกลับมาอัปเดตให้ใหม่ในคลิปถัดไปหากว่าท่านใดที่ฟังคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดสำหรับการรายงานสภาพอากาศในคลิปนี้กับแอดมินรุตสิทธิคนจนก็มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กับสวัสดีครับ